ตายนี่ทำไม ผมอิจฉาคุณจะออกมาทำไม ผมอิจฉาคุณจะออกมาทำไมพี่ ร้อนยืดนี่คนทำไม ผมรีบไปอยู่บ้านดีแล้ว หลังเป็นซี่ไปดีแล้ว มันมีอะไรผมอิจฉาไอ้ช่องไหนช่องหนึ่งมอปอ เมื่อก่อนเนี่ยยอดมันเยอะกว่าผมนะตอนนี้ล่ะยอดมันเยอะ
ดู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 เพื่อนเพื่อน ขอโทษค่ะ กำลัง ฟังข่าวช่อง วันนี้ไม่มีมะละกอแต่ก็ตำแตง ตำแตงจวดจวดนะคะ โอ้ยไปเบิ่งแต่ YouTube เนาะ YouTube เขากำลังกัดกัน มีตำแตงแล้วก็จะวิก็จะลวก Vivi ลวกหอย ลวกหอยค่ะลวกหอยลวกลวกลวก หอยนึ่งหอยนึ่งกินกับตำแตง หอยแมลงภู่ จากนิวซีแลนด์ตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆนะคะ ตัวโตๆหนูชอบชอบตัวใหญ่ๆ
รู้เลย
หอยจ้าหอยหอยหอยเห็นไหม
เอาคือลาดลงมาอีกแล้วเบื่อ กูมี
หอยตัวโตๆหนูชอบกินนึ่งหอย
แฟนกันนี่แหละ
หอยตัวโตๆกับตำแตงนะคะ
อีสานอะไรมึงมันดามันนั่นมันเหนียวมันเหนียวมันเหนียวมันหน้าเครื่องซิกคนมันเดามั่ว
หอยตัวโตๆหอยใหญ่หอยเล็กก็แซ่บหมดค่ะ <laughs> หอยหอยหอยมามามาน้องสุ เพื่อนๆที่อยู่ในช่องน้องสุเทพนะคะสุเทพคนจริงใจนะคะ เปิดเผย ใครอยากหอยอยากหำก็มาเด้อ หอยเล็กหอยใหญ่ไม่ว่าขอให้มาเป็นหอยเป็นหอยนึ่งหอย นึ่งหอยจากนิวซีแลนด์หอยแมลงภู่หอยใหญ่ๆก็ชอบหอยเล็กๆก็ชอบนะคะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ไปเทแล้วค่ะจวดจ้าดฟาดบึ้มนะคะ หิวแล้วหิว
ไอ้ฆาตกร
หิวข้าวแล้ว ผู้ใดสิขากันตายก็ขาซะ ตอนนี้ดิฉันหิว หิวโมโหคุณรู้จักไหมคะหิวโมโห หิวโมโหหิวโมโหแล้วนะคะ อุ้ย ตำแตง ตำแตงกับ ตำแตงนะคะตำแตง ตำแตงกับหอยใหญ่ๆตำแตงนะคะตำแตงมาเลย สิซาดจวดจัดฟาดบึ้มค่ะ อย่าไปอินกับโลกโซเชียลมากนะคะ ปัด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  ตำแตงก่อนหิวข้าวตาดิงตาลายแล้วค่ะ ตื่นเนาะ
เขาไม่ด่าต่อรถต่อเสียง
ผู้ใดสิเป็นสไตล์ก็ได้ <laughs> อย่าไปอิน Vivi กำลังจะนึ่งหอยนะคะหอยใหญ่ๆหอยแมลงภู่ใหญ่
กาแฟเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เขา
กับตำแตงวันนี้ไม่มีมะละกอนะคะ มีหอยใหญ่ๆ หอยใหญ่ๆหนูชอบชอบ เปิดค่ะเปิดค่ะ มีหอยใหญ่ๆหนูก็ชอบชอบค่ะหอย แมลงภู่ใหญ่จากนิวซีแลนด์กับตำแตงวันนี้ไม่มีมะละกอ ตำแตง กับแก้มมาแล้วกับแก้มมาแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าไปอินกับโลกโซเชียลนะคะ ปล่อยเข้าไปปล่อย ห้ามหันใครด่าใครไปก้าวก่ายชั้นสูงก็รับกรรมไปนะจ๊ะรับกรรมรับกรรม ไป ใคร จะมาเอาหอย ใครจะมาเอาหอยกับ Vivi <laughs> ไม่ เดี๋ยวไปซดตำแตงก่อนนะคะตำแตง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  หอยใหญ่ๆหนูก็ชอบหอยหอยหอย หอยหอยหอยไปไปหิวข้าวแล้วไม่รอแล้วค่ะ